สำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละวัน มีเคล็ดในการทำบุญต่างๆกันไปดังนี้ บุคคลใดที่เข้าสู่เบญจเพส อายุลงท้ายเลข ห้า เลข เก้า เช่น ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบห้า สามสิบเก้า สี่สิบห้า สี่สิบเก้า ห้าสิบห้า ห้าสิบเก้า เป็นต้น คนที่เกิดวันเบญจเพส คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ให้ปล่อยปลาไหล ผู้ที่เกิดเบญจเพสที่เกิดวันจันทร์ให้ปล่อยนก ผู้ที่เข้าสู่เบญจเพสเกิดวันอังคารให้ปล่อยหอยขม ผู้ที่เข้าสู่เบญจเพสที่เกิดวันพุธให้ปล่อยปลาไหล บุคคลที่เข้าสู่เบญจเพสวันพฤหัสให้ปล่อยเต่า บุคคลที่เข้าสู่เบญจเพสที่เกิดวันศุกร์ให้ปล่อยปลาหมอ บุคคลที่เข้าสู่เบญจเพสที่เกิดวันเสาร์ให้ปล่อยปลาไหล จำนวนสัตว์ที่ปล่อยถ้ามีกำลังทรัพย์ ก็ให้มากกว่าอายุ สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยไม่สะดวกเรื่องเงิน ให้ถือเลขอายุลงท้ายเลขคู่ ให้ปล่อยสัตว์จำนวนเป็นเลขคี่ ถ้าอายุลงท้ายเลขคี่ ให้ปล่อยสัตว์จำนวนเลขคู่ เช่น อายุ ยี่สิบสี่ ปล่อยสัตว์จำนวนเลขคี่ก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ เก้า อายุ ยี่สิบห้า ปล่อยสัตว์จำนวนเลขคู่ก็คือ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เป็นต้นไป